สาวโอ้ยเหี้ยอะไรในสัตว์ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมนี่ภาคแรก ซึ่งภาคหนึ่งเนี่ย ผมน่าจะเอาไม่รอด ผมก็เลยจะเอาภาค อืม ภาคหนึ่งสองกับภาคสามผมน่าจะเอาไม่รอดผมเลยเอาภาคหนึ่ง <coughs> ผมจะขอเอาคุณป้าออกนะเพราะว่า ผมทั้งไม่มีคุณป้าและมีคุณป้า ผมก็ไม่รอดเหมือนกันแหละ ถ้ามีคุณป้าเนี่ยมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ แต่ผมขอ ดูกัน ว่าป้าแกออกไปนอกบ้านจริงไหม โอเค ผมจะไม่แบบโยนแบบไปแจกันนะคือจะ เดินออกไปเลย ใช่ In the playground thing boss โบสอะไรเรา อ่า ป้าไม่อยู่บ้าน ฮีถึงเวลา โอ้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 นี่เองถึงแล้วเขาขับรถ ได้แล้ว โอ้ โลกไปคุณป้า โอเคอันนี้ อ่ะเกม perfect คัสเกม มา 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 อู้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 อ้าว เปิดมา อะไรอะ it is what อ๋อ ผมไม่ต้องการดีได้ฟ้า นี่จะมันก็เล่นเล่นแบบไม่บนป้ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เออไอ้นี่มันของรถนี่หว่าไม่เอาไม่เอา ปิด ปิดเปิด นกกระจอกเข้ามาบ้าง แล้วกูเจอนกกระจอกโอ้เจอเจอนกกระจอกของจริงว่ะเฮ้ย เออไม่เจอเลย เนี่ยนกกระจอกของจริง กดนกกระจอกจริง เอ้ยเป็นไรวะ วิเฮียนี่ป้ามึงดีไม่ป้ามึงดี แม่งกูตายไปนานแล้ว
ขายไปข้าวข้าว
ดีทำเสียงดังได้ตลอดเวลาป้าไม่บ่น ฮะ
ลากโอ้ยราคาแต่ว่า
มีค้อน
เยี่ยมโผไหม
ไม่มีค้อนยังวะ
ก็มันเคยไว้เลยของผม
อันนี้คืออะไรอะ เออ จะเป็นขี้
สร้าง
ขี้อะไรวะ
หยิบสร้าง เวอร์คอยหยิบสร้าง ก็กูสองอันสอง
นี่ไง เอาของไปตั้งไว้ก่อน
หลังโบ
เออ กุญแจหน้าตาแปลกๆ
ไม่ทิ้งเลย ไม่ทิ้งเลย
เอออะไรอะชิ้นส่วนบนลูกซองโอเค เออรูปปะไม่ต้องไม่ต้องการ กุญแจอะไรแปลกๆนี่ไงเดี๋ยวป้ามีอยู่บ้าน แล้วเจพาสเวิร์ด มันเป็นรหัสตรงไหน
ใครมันไม่เอาบางพริก
อยากจะหนีทางรถอยู่แล้วคือต้องเก็บชิ้นส่วนรถให้ครบก่อน ตีบชิ้นส่วนรถ ให้ครบ แต่ผมไม่เคยเจอกุญแจสักดอกเลย น่าจะเดินผ่าน ผมน่าจะเดินผ่านบ้านนี้ทีเดียวว่านี่คงจะหลุดเป็นจุนละ เฮ้ สีมาสิ ไอ้ที่ไม่เห็นป้านี่มันคือผมปรับไม่ ให้ป้าเออมานะ ป้าผมปรับให้ป้าเนี่ยไม่อยู่บ้านซึ่งชิวๆอืม อ่าน โอเคอันจะ ช้ามากเลยมีคานช้าเหมือนเดิมเลยนะไอตัวละครแต่เล่ เปลนี่ เจอไม่สุดมากกว่านั้น วัดสามสองหนึ่งชุบ ไปแล้ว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 กูกูกู ไอ้วัฒนยูโนฟเกต อีบอลไลพระจักขันเทน เล่นกดไว้ก่อนเดี๋ยวบัลลักคันเทพ โอเคขอตัดสายตรงนี้ มันต้องมีอะไรต้องใช้ใช้ ไม่รู้อะไรเอาสวนไปก่อน ส้วมไม่มีอะไรในนี่มีรูปภาพ เออไม่มีกุญแจมีอะไรเนี่ย เฮ้ยน้องนิด หงุดหงิดจริงๆ ยิงไอ้ป่า ผมปรับมามันก็วางกับดักเก่งชิบหาย ตกไปกูน่าไม่น่ารอด มันน่าจะแรงกว่าโดนสากกระเบือไอ้ป้าจะตายแล้วเนี่ย ผมไม่เจอค้อนเลยค้อนไม่เจอหรอวะ เฮ้ย เออรูปภาพที่อะไรก็ไม่รู้มันหล่นมาก่อนเลยมา เออ อืม เอา ต้องมีสองใช่ไหม พยายามสปีดรันอยู่ โอ้ชั้นสองโอเค สปีดรัน เออใช่ไหมวะใช่ข้างบนไหม ที่แบบมีชิ้นส่วนมีลูกซอง นี่ไง
ใส่ตัวเย็นเต็ม ใส่ตัวเย็นเต็ม
เออ ไม่ได้กินแต่หมูได้
เออ
ไม่ได้กินแต่หมูได้เออ
โอ้โหหล่นตลอด คงน่าจะเดินผ่านบ้านปุ๊บทีเดียวบ้านน่าจะหล่นเป็นจุน บ้านน่าจะตายเอา เอานี่มาก่อนแล้วก็ไอ้ชิ้นส่วนข้างบนจำได้ โอ้นี่ไป แต่ที่จำได้ก็คือแบบ เปิดออกไปปุ๊บเจออิฐ
ไทยเหรอ ไอ้นี่
ใช่หมอ
คนปลูกคนย่าพี่น้องอ่ะเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยหยิบครีม ตัด ตัดไม่เป็นเหรอ อะไรอย่างอื่นมึงตัดเป็นนะนะครีมมึงตัดไม่เป็นมึงเป็นบ้า เป็นไรวะ
มามาหัวร่อง
อืมปุ๊บปุ๊บต้องแข่งกับเวลา ต้องแข่งกับเวลา ปังเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยจะไปล้างแค้นแมงมุม แมงมุมชั้นสามชั้นสี่ เออแต่ก่อนอื่นต้องเอาอันนี้มาก่อน หนึ่งปัง เอาไปโยนทิ้ง
ว่าเวิร์กพอย
โอเคจำได้ว่า เออเอา เอาละผมจะเอาจุดนี้ไปจุดกับของของผม เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่เอาเออจุดตรงกลางบ้านแหละจุดเก็บของ แล้วก็ อืมอัน นี้ตัด เปิดเปิดโอเค เออเป็นกุญแจหน้าตาประหลาดดีไหม อะไรอะ Padlock the key อะไร what padlock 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 ก่อน อันนี้ ไม่ใช่
นี่มันไม่บอดกันไว้ได้มันบอด
อืม ซีป่ะ เจซีบี กุญแจนี่ไง ไม่ใช่ เพลพักล็อก อันนี้อ่ะ ใช่ อันไหนคืออันไหนอุ้ย ด้านนอก เอ๊ะเพลล็อก อันไหนวะ เฮ้ย หงุดหงิดหงุดหงิด
ไม่เก้า
เออไม่ทำมันตั้งแต่นานแล้วเออช่างมัน มาทำอะไรได้เหมือนกัน
ต้องมาแล้ว
อีมันหงุดหงิดหงุดหงิดจริงๆ หาประตูไม่เจอมันหงุดหงิดหงุดหงิด อีไอ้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  อีไอ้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  เฮียนี่มันจะเกี่ยวต่อยหน้ามันจริงเลย เฮียอะไรวะอุ้ยเย็น เฮ้ย สะใจด้วย มันกระสุนในดอก มา ช็อต กัน เตรียมพร้อมแล้ว มืออีมออีฟี่อีแมงเวนตะไลนั่น เออ มึง หยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงจะมึงกูตาย